ลิซ่าถูกแซะไม่เลิก เป็นศิลปินระดับโลก ทำไมถือไมค์ลิปซิงค์บนเวที Coachella เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์และเป็นตำนานยืนหนึ่งในประเทศไทย ของสาวไทยคนแรกที่โด่งดังมาก แบบไม่มีอะไรฉุดเธอได้จริงๆ สำหรับสาวหน้าสวยตากลมโต ลิซ่าลลิษามโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK ที่ล่าสุดเดินทางไปแสดง World Tour อย่างสนุกสนานมาหลายประเทศ ก่อนจะมีคิว landing ขึ้นโชว์ในเทศกาลเพลงเวทีระดับโลก อย่าง Coachella 2023 ซึ่งนี่เป็นครั้งที่ 2 แล้วที่ลิซ่าได้ไปโชว์สเต็ปและพลังงานความฮอตแบบตัวแม่ โดยการแสดงในครั้งนี้สี่สาวโชว์นานกว่า 1 ชั่วโมง 30 นาที เรียกได้ว่าจัดเต็มจัดหนักมาก แต่ทว่างานนี้นอกจากทั่วโลกจะตราตรึงใจกันทั่วหน้า แต่ก็ไม่วายที่จะมีดราม่าซึ่งเป็นคอมเมนต์จากแอปพลิเคชันดัง TikTok ที่มีการลงคลิปสั้นๆ ช่วงโซโล่เดี่ยว ที่ลิซ่ากำลังเต้นและ entertain แฟนๆ แต่หลายคนกลับโฟกัสที่ไมโครโฟน ว่าไม่ได้ร้องสด กับเน้นเต้นอย่างเดียว ทั้งที่ตนเป็นนักร้อง โดยชาวเน็ตรายนี้โผล่เข้ามาคอมเมนต์ว่า เขาลิปซิงค์ด้วยไม่ใช่หรอครับ ถ้าร้องสดทั้งเพลง ผมว่าสุดยอดเลยนะ ฝรั่งจะชอบคนเก่ง ถ้าลิซ่าร้องสดทั้งเพลงนะ ฝรั่งทั้งรักทั้งหลงมากกว่านี้แน่นอน ผมว่าพัฒนาขึ้นกว่าตอนเปิดคอนเสิร์ต World Tour ลองไปฟัง World Tour ครับ ร้องสดแทรกนิดหน่อย แต่งานนี้ร้องสดแทรกเยอะขึ้น อยากให้น้องฝึกเอาให้สดไปทั้งเพลงเลยครับ ติ่งงี่เง่ามากแล้ว ระดับโลกเขาร้องสดกันหมดครับ อย่าเชียร์แล้วพาน้องไม่พัฒนาครับ เขากำลังพูดให้น้องฝึกเยอะๆ จะได้ร้องสดได้ทั้งเพลงไปเลย ซึ่งงานนี้ทำเอาแฟนๆ ออกมาโต้กลับทันที อาทิ ระดับโลกบางคนเขาก็ลิปซิงค์ครับพี่ เดมา 7-8 ปีแล้วนะครับ จะให้พัฒนาไปไหนอีก แค่นี้ก็เก่งเกินละครับ ไม่รู้อีก 10 ปีข้างหน้า จะมีใครมาทำได้ขนาดนี้ไหม ระดับโลกก็ใช้ลิปซิงค์นะครับ ร้องสดก็หอบดี ทั้งร้องทั้งเต้น ต่อให้เป็นชายฝรั่งยังเหนื่อยเลย อยากให้พัฒนาเข้าใจ แต่นึกถึงกายภาพหน่อยจ้า ใครๆก็ลิปซิงค์สมัยนี้ แปลกตรงไหนคะ เรามองเรื่องการเต้นและเสียงมากกว่า เรื่องลิปซิงค์เป็นเรื่องปกตินะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ